สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับเครื่องหยอดข้าวแปดแถวสี่ถังนะครับของตาปืนใหญ่นะครับผม นี่ครับ ยี่ห้อปืนตาปืนใหญ่นะครับแปดแถวสี่ถังนะครับ รุ่นนี้หน้ากว้างสองเมตรสามสิบนะครับ นี่ครับหน้ากว้างสองเมตรสามสิบนะครับ ระหว่างขาก็จะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ นี่ครับระหว่างขาก็สามสิบเซนนะครับ เหล็กหนาใหญ่ทนทานนะครับ มีคอ นี่ครับที่ตรงสอดใส่ตรงคอจับนะครับ จะมีสองรูนะครับ รูเล็กรูใหญ่ครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับมีสองรูนะครับ รูเล็กกับรูใหญ่นะครับรุ่นนี้ ใส่ได้นะครับ ถังข้าวถังใหญ่นะครับถังละใส่ได้ถังละสิบกิโลสี่ถังก็สี่สิบกิโลครับผม ข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ หลุมละประมาณห้าถึงหกเมตรนะครับต่อหลุม นี่ครับ ห้าถึงหกเมตรต่อหลุมนะครับ รุ่นนี้ก็ ข้าวก็จะห่างประมาณสักยี่สิบ เอ่อยี่สิบห้าเซนนะครับต่อหลุมนะครับลงเป็นหลุมครับ ดูด้านในนะครับ ขึ้นลำบากหน่อยครับ รุ่นนี้ก็จะมีจานแถมด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถหยอดข้าวหยอดข้าวโพดหยอดถั่วได้นะครับ เตรียมจะส่งลูกค้าจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับ เหล็กหนาใหญ่ทนทานนะครับ นี่ครับ รอลูกค้ามารับนะครับ ที่จังหวัดอำนาจนะครับ ลูกค้าจะมารับเองถึงหน้าร้านนะครับ ครับ ใส่รถไถใหญ่นะครับรถไถนั่งขับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดแรง เอ้ยพูดผิดนะครับสามสิบหกแรงครับจนถึงเก้าสิบห้าแรงนะครับ ครับผมมาดูกันต่อนะครับนี่ครับลูกค้าก็ได้มารับนะครับจาก จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ครับ เครื่องหยอดข้าว เอ่อ แปดแถวสี่ถังนะครับ แปดแถวสี่ถังของยี่ห้อปืนใหญ่นะครับตาปืนใหญ่ครับ นะครับ ใช้ลาก นะครับใช้เครนลากขึ้นนะครับว่า หนักมากครับ นะครับรถลูกค้าครับ ไปมาเลยครับ เลย ไปจังไงพ่อ ถอยเลยครับถอยเลย พอแล้วครับ พอก่อนโอ้
เอาเอาดึงดึงพี่ดึงนี่มานำ
ครับ ดึงดึงมุมนะ
ดึงมานะเพราะว่ามันหัวนั้นลง
แล้วต้องมือด้วยครับพี่จับนี่ก็ได้ครับ จับนี่เออไฟ
ดิอันนี้มันพาถ่ายวะ
บ่มันลงพอดีวะข้างคุณ มันตีนี่พอดีวะ
ดึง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 มันไปทางไหนนะเออ
ขยับนี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เออ นะครับ เห็นว่า
ขึ้นวะฮะ
ไหนวะเดี๋ยวขึ้นมุมขึ้นฟังว่า มันต้องขยับไปอีกวะ มันยังถือลงล็อกคนพอดี เอาเขาไปสุดเบิ้ง เออ เออพอพอลงนี่พอดีเลย
เดี๋ยว
เออพอดี พี่ดึงออกมาพี่ เออ ยังจะลงพอดี นี่ครับ ค่อยๆปล่อยเรื่องครับ นี่เดี๋ยวเสียกมาบ่ครับ เสียกฟางวะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งจองหรือสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ